อำลาน้องโมโตเก่าแล้วนะฮะท่านผู้ชมก็คงรู้ดีว่าโมโตปั้นมาถึง หลายเดือนแล้วนะต้องบอกว่าหลายเดือนแล้วแต่ว่า มันก็ยังไม่เสร็จสักที สวัสดีครับผมวันนี้มาแบบเศร้าๆครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะอำลาน้องโมโตเก่าแล้วนะฮะท่านผู้ชมก็คงรู้ดีว่าโมโตปั้นมาถึงหลายเดือนแล้วนะต้องบอกว่าหลายเดือนแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่เสร็จสักทีมันก็คงจะต้องถึงเวลานะครับตามสัญญาแล้วครับก็คือจะต้องปล่อยน้องโมโตไปสู่เจ้าของคนใหม่ที่เขาพร้อมจะดูแลและเขาคนนั้นก็อาจจะเป็นคนที่โชคดีด้วยบรรยากาศมันอาจจะเศร้าๆนะครับท่านผู้ชมเศร้าผมคนเดียว ท่าน <laughs> ผู้ชมอาจจะไม่เศร้านะฮะก็อำลาแล้วครับวันนี้ตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับหลายๆคนนะครับน้องโมโตเก่าก็คงจะต้องไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วนะฮะก็ไม่อยากจริงๆอยากจะเก็บไว้นะครับแต่ว่าถ้าเก็บไว้แล้วมันเอาไปใช้แล้วมันไม่เกิดประโยชน์เราไม่มีประโยชน์อะไรต่อเราอีกต่อไปก็คงจะต้องส่งต่อความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับเอาไปให้กับคนที่อยากได้มันแล้วก็เป็นผู้โชคดีเดี๋ยวเราไปหาน้องโมโตเก่ากันเลยนะครับด้านล่าง ไปตอนนี้เพจก็อยู่กับของเก่าแล้วนะฮะวันนี้ก็เราจะมาแจกอะไรที่ไหนก็ต้องคงจะต้องเป็นที่เพจนะครับเพจมีเพจชื่อเพจว่า EstMotoThailand นะครับตอนนี้มีผู้ติดตามแล้ว 1.5 แสนคนนะครับถ้าจำไม่ผิดก็เอาง่ายๆครับถ้าคอมเมนต์ที่นี่ที่ YouTube มันอาจจะแจกกันลำบากหน่อยแต่ถ้าไปคอมเมนต์ในเพจ Facebook PS สามารถเข้าไปดูตัวตนได้ว่าไม่ต้องติดต่อลำบากอีกนะครับก็อำลาโมโตครั้งนี้นะฮะก็จะเป็นโมโตเก่านะครับอย่างที่หลายๆคนทราบและติดตามมานานแล้วนะครับว่าช่วงที่ PS ทำคลิปน้องโมโตตั้งแต่แรกๆนะฮะก็คือบอกกับทุกคนแล้วนะครับว่ารออะไรของน้องโมโตมาใหม่ครบเสียก่อนซึ่งตอนนี้อาจจะครบแล้วเกือบ 100% ขาดอยู่แค่ปั๊มหน้านะครับซึ่งปั๊มหน้าก็มาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ถอดปั๊มเดิมออกนะฮะปั๊มเดิมเราขอเก็บไว้ก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่แจกแต่ว่าที่วันนี้ที่จะมาอำลาน้องโมโตเก่าก็คืออะไหล่ทั้งหมดนะครับพีเอสจะส่งต่อให้กับผู้ที่โชคดีซึ่งเข้าไปร่วมสนุกในเพจของ EstMotoThailand เท่านั้นซึ่ง PS จะขึ้นไว้ให้ไม่ด้านขวาก็ด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวเข้าไปติดตามได้นะครับเงื่อนไขขอคนที่พร้อมจะรับไปดูแลไม่ใช่อยากได้ของฟรีนะฮะจริงๆตัวนี้ให้ฟรีแต่ขอค่าขนส่งนะครับเพราะว่าเหมือน swing arm อย่างเงี้ยดู swing arm ฮะ swing arm ค่อนข้างมีน้ำหนักเยอะถ้าจะเอานะครับก็ต้องค่าขนส่งมานะครับพร้อมที่จะโอนค่าขนส่งนะฮะเพราะว่า PS ก็จะไม่ได้อะไรเลยก็คือแจกถ้าอยากได้ก็ส่งค่าขนส่งมานะครับตามสภาพนะครับก็ทั้งหมดนี้ถ้ามันเป็นมูลค่า มันอาจจะไม่เยอะนะครับ ถ้าไปเทียบกับสมัยก่อน PS ก็คงจะมีสปอนเซอร์เข้าเยอะอย่างเช่นอลอนซ่าอย่างเงี้ยฮะนำของมาแจก FC ทุกๆท่านได้แบบไม่ขาดสายเลยนะฮะ สมัยหนึ่งจำได้ว่ามีสปอนเซอร์เข้าประมาณ10,000กว่าบาทมาแจกให้กับ FC แต่ในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ทุกคนก็ต้องเข้าใจดีนะฮะว่ามันค่อนข้างที่จะต้องรัดเข็มขัดไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเองหรือว่าแม้กระทั่งตัวของช่อง PS เองนะครับ ซึ่งเราแจกตามยอดวิวแล้วกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่ support เราอยู่ตลอดเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คงมีแจกอยู่ตลอดนะครับ โอเค ตัวแรกนะครับที่จะแจกก็คือ Swing Arm เป็นของ DKT ตัวนี้เป็นติดรถของน้องโมโตมานะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยสภาพก็อาจจะแบบ ตามสภาพหน่อยนะฮะ ก็เอาไปทำความสะอาดได้ครับ งานมีเนียมยังไงก็ทำความสะอาดง่ายกว่านะครับ ก็เป็นของน้าดำน่าจะเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ ตอนนี้ของ PS ใส่ของน้าหนุ่ยนะครับ ซึ่งน้าหนุ่ยเป็นสปอนเซอร์หลัก ให้กับทางช่องด้วยนะครับ ก็ขอบคุณน้าหนุ่ยมากนะครับที่เข้ามาช่วยเป็นสปอนเซอร์ให้กับทางช่องของ PS นะครับ ส่วน swing arm ตัวนี้ขอคนที่อยากจะได้จริงๆนะครับ เอาไปนะครับ เอาไปอาจจะ modify จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ มูลค่ามันอาจจะไม่เยอะแต่เนื่องด้วยมันเป็นของชิ้นแรกนะครับของน้องโมโต ผมว่ามูลค่าทางใจมันอาจจะเยอะนิดนึงแต่ผมยอมที่จะแจกดีกว่านะครับ เข้าไปติดตามที่เพจ S Moto นะครับ เดี๋ยว PS จะแจ้งวันที่เราจะทำกิจกรรม ซึ่งน่าจะเป็นเดือนหน้านี้ครับ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ได้ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย แล้วก็ของนี้ก็จะถึงบ้านทันทีแบบราคาประหยัด ค่าส่งไม่เท่าไหร่ครับ ขอคนส่งนะครับ น้ำลายแบบถ้ามันมีกติกา PS เคยเจอ เอาอย่างนี้ คนที่ได้ไปแล้วบอกว่าพี่ขอเก็บปลายทางได้ไหม <laughs> กลับบ้านไปเลยนะครับ PS ขอตัดสิทธิ์คนนั้นเลยนะครับ ถ้าเกิดคนนั้นได้ แต่ถ้าพร้อมจะโอนค่าส่ง100-200 บาท สมมุตินะครับ PS ไม่มั่นใจน้ำหนักเท่าไหร่100-200 บาท ก็เอาไปเลยครับ PS จัดส่งให้เพราะ PS ก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าบอกว่าจัดส่งเก็บปลายทางได้ไหมครับ PS เขาทำเดียวไว้ใจกันก็ PS ก็ไม่รู้จะให้ทำไมนะฮะคนแบบนี้นะครับ มันเคยมีนะครับท่านผู้ชมมันเคยมี PS รำคาญก็เลย PS ตัดปัญหาไปเลย ตัดสิทธิ์คนนั้นไปเลยนะครับ DKT พร้อมให้คนอื่นได้ดูแลนะครับ ตัวนี้เป็นโช้คนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเป็นไนตรอนนะครับ ก็ถามว่ายังใช้ได้อยู่ไหมก็ใช้ได้ครับ ยังปกติอยู่ ยังปกติดีอยู่นะฮะ ลองปรับสิ อันนี้ยังเป็นไนตรอนนะครับ ไม่แน่ใจว่างานอะไรนะครับ ผมก็ติดรถมานะฮะ ตอนนี้ PS ก็ได้ใส่เจ้าโช้คใหม่ของ YSS แล้วนะครับ ก็เปลี่ยนครับ ต้องเปลี่ยนเพราะว่าไม่ชอบสีนี้ จริงๆมีสีสองสีในใจคือสีดำกับสีแดงหรือไม่ก็สีขาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ เพื่อให้มันเข้ากับรถน้องโมโต ยังใช้งานได้ปกตินะครับหลายคนบอกว่าพี่โช้คนี้สวยมากเลยนะผมขอรับไปต่อได้ไหมเพื่อไปใส่เพราะว่าบางคนเขาบอกว่างบเขาน้อยก็ยินดีให้ครับไม่ขายถ้าขายก็ได้ตังค์ครับนี่ได้กินหนมเลยแหละคู่นี้แต่ไม่ขายครับก็เงินเล็กๆน้อยๆครับไม่รู้จะขายไปทำไมก็ท่านผู้ชมยังมีบุญคุณต่อเราเยอะก็ตัวนี้ก็แจกในเพจเหมือนกันนะครับอย่าลืมเข้าไปติดตามเพจนะครับยังใช้งานได้ปกติใครที่งบน้อยนะครับก็รับต่อไปเลยครับฟรีๆพร้อมส่งนะครับโอนเงินค่าส่งนะครับตัวนี้รู้สึกว่าจะหนักมากไม่แน่ใจว่าเคอรี่เอาเท่าไหร่นะครับพีเอสไม่ชาร์จค่าส่งนะครับไม่ได้เพิ่มค่าส่งก็คือบวกตามจริงเลยถ้าเคอรี่บอกว่า120หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็เอาตามที่เคอรี่บอกเลยเพราะว่าคงไม่ต้องมานั่งเอากำไรถ้าจะแจกนะฮะ ตัวนี้แจกหมดที่อยู่ตรงนี้แจกหมดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดู นี่ครับที่นี่แจกหมดนะอันนี้ก็แจกก็ถามว่าทำไมถึงแจกแต่ว่าตัวนี้ไม่ส่งแล้วกันนะครับถ้าใครอยากจะได้ก็มาเอาที่บ้านนะครับทักมาส่วนตัวแต่ว่าที่บ้านนี้อยู่ที่หาดใหญ่นะครับก็มารับได้นะฮะถ้าใครอยากเอาจะไปบิ้วใหม่ modify ใหม่งบน้อยแต่อยากได้อะไรเงี้ยฮะแต่ว่ามันก็ตามสภาพนะฮะเพชรไม่ขายครับตัวนี้ก็หักเห็นไหมมันหักบางคนบอกว่าพี่ผมบิ้วได้ก็เอาไปบิ้วครับยุคนี้ก็ต้องประหยัดเข้าไว้ก็ชุดสีครับ ก็แจกเหมือนกัน อ๋ออันนี้ชุดบังโคลนหลังก็แจกนะครับบังโคลนหลังก็แจก ก็นี่ก็บังโคลนหลังเดิมนะมันค่อนข้างเก่าแล้วแล้วช่างมินก็ได้เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับก็เบิกมาใหม่แล้ว ตัวนี้ก็เอาไปทำความสะอาดนะครับแล้วก็ใครอยากได้ก็เอาไปเลยฮะไม่ได้หวงอะไรแต่มาเอาที่หาดใหญ่นะครับตัวนี้ให้ทักนะครับแต่ว่า2ตัวนี้ขอเป็นส่งนะครับ ขอเป็นส่งก็คนที่หาดใหญ่ก็จะได้เปรียบนิดนึงนะครับ FC ที่หาดใหญ่ก็จะได้เปรียบนิดนึงก็คืออาจจะได้ตรงนี้นะครับแล้วก็พวกเนี่ยครับ ชุดสีถ้าใครอยากได้ก็มาเอาเลยนะครับก็คือมันแตกหมดแล้วนะสภาพนี้ใครอยากจะไปบิ้วใหม่มีช่างที่เก่งๆบิ้วใส่หูใส่ข้อต่อใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับก็นำไปบิ้วเลยนะครับก็แจกได้แค่นี้ครับส่วนตัวนี้ก็ ยังไม่ชัวร์นะครับว่าตัวนี้จะเอาออกยังไงเดี๋ยวก็ต้องเอาลมออกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยแจกในรอบถัดไปก็ต้องเอาลมออกก่อนเพราะว่าตัวนี้มันจะทำให้น้ำหนักในการส่งมันเยอะขึ้นยังไม่มีเวลาที่จะถอดพวกนี้ออกนะครับแล้วก็ยางก็ยังใช้ได้ปกติก็น่าจะแจกยางกับขอบนะครับในรอบต่อไปเนี่ยฮะมันต้องเอาออกเพราะว่าน้ำหนักถ้ามันเพิ่มอยู่ถ้ามันอยู่ในล้อรถนะครับเสียค่าส่งไปนี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ติดรถของน้องก๊อฟมานะครับตัวนี้ก็ติดรถของน้องก๊อฟมาประมาณนี้ก็แจกครับนี่ก็คือแจกหมดเลยรอบนี้ก็คือใครอยากจะเอาก็คือเอาไปหมดเลยให้ ก็ง่ายๆครับส่วนท่อมีใครถามว่าพี่จะขายท่อแบงค์นครสวรรค์ไหมท่อแบงค์อยู่ไหนวะ เดี๋ยวขึ้นไปดูท่อแบงค์ก่อน นี่ไอเนี้ยพร้อมส่งนะครับเข้าไปติดตามที่เพจได้นะครับอีกมาประมาณอีก 4-5 วันก็เดี๋ยวจะเล่นเกมในเพจนะครับแล้วก็ขอสำหรับคนที่ต้องการเขาเรียกอะไรอ่ะพร้อมที่จะส่งจริงๆนะฮะพร้อมที่จะส่งจริงๆถ้าไม่พร้อมที่จะเสียค่าขนส่งไม่ต้องเล่นเกมนี้นะครับเพราะเสียเวลาพีเอสด้วยพีเอสก็ต้องทำงานเหมือนกันแล้วไม่มีเวลาที่จะมานั่งบอกว่าเก็บเงินปลายทางนะฮะไม่รู้จะเพื่ออะไรนะฮะก็ประมาณนี้แจกครับท่านผู้ชมแจกเดี๋ยวถ้าสปอนเซอร์อลอนซ่าเข้าอีกรอบนะครับของพี่นนท์เข้าหรือทาง YAS เข้านะครับก็เดี๋ยวจะนำของรางวัลมาแจกเพิ่มขึ้นนะฮะเอาไปบิ้วใหม่ได้ครับตัวนี้ชุดสีแท้มันค่อนข้างที่จะแข็งแรงเนาะ ไม่กรอบเหมือน ชุดสีเทียมที่ซื้อมาท่อไม่ขายนะครับแบงค์นครสวรรค์ท่อแบงค์อยู่ในบ้านนี่ ท่อแบงค์ซ่อนไว้ตรงนี้ครับยังอยู่แล้วก็ตรงนี้เป็นท่อผ่าหมก ของน้าลือนะยังไม่ได้ใส่น้องโมโตเลยนะครับยังรอน้องโมโตจากช่างมินมาอยู่ก็ยังเงียบอยู่ครับติดต่อไม่ได้อยู่ใครติดต่อช่างมินได้ก็บอกพี่เอสหน่อยนะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวเข้าไปเล่นเกมในอีก 4-5 วันนี้ครับท่านผู้ชมไปละสวัสดีครับ